สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เรามาอัปเดตข่าวสารในแวดวงธุรกิจขายตรง ตลาดแบบตรง ตลาดออนไลน์กันนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้กันเลย สี่บริษัทขายตรงสัญชาติไทย เนื้อหอมสุดๆ ผู้นำยกทีมไปร่วมค่ายกันเนืองแน่น อยากรู้ว่าบริษัทไหนดวงพุ่ง แม่ทีมค่ายไหนย้ายไปร่วมทีมมาติดตามรับชมกันครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า หลายอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสดังกล่าว แต่ในอุตสาหกรรมขายตรงไทยกลับได้ข่าวดี เพราะมีแม่ทีมระดับบิ๊กๆจากค่ายต่างๆ ตัดสินใจย้ายค่ายไปร่วมธุรกิจกับบริษัทขายตรงใหม่ โดยเฉพาะ สามสี่ บริษัทขายตรงสัญชาติไทย ที่ตอนนี้ถือว่าเนื้อหอมแบบสุดๆ เพราะมีผู้นำระดับแม่เหล็กที่ตัดสินใจย้ายค่ายมาร่วมทัพกันเป็นจำนวนมาก อยากรู้ว่ามีค่ายไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มกันที่ค่ายแรก Sapp แปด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  นับตั้งแต่เริ่มการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ดูจะเป็นค่ายขายตรงไทยที่ฮอตสุดๆ เพราะหลังจากทีมคุณเล็กระพีพัฒน์อินทมาศตัดสินใจย้ายมาจากค่ายมาสเตอร์พีซไลท์วิชั่นแบบยกทีมมาทั้งองค์กรเดอะพิงค์ที่คาดว่าจะมีมากกว่าหลักพันคน ไปร่วมทีมกับค่ายคุณรัชชานนท์คณินพัฒนาพิมพ์บอสใหญ่แห่ง Sapp แปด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  นับตั้งแต่นั้นชื่อของค่ายขายตรงสัญชาติไทยอย่าง Sapp แปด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  ก็เป็นที่รู้จักของคนในวงการขายตรงเมืองไทยขึ้นมาทันที ไม่เพียงเท่านั้น แววๆมาว่ามีแม่ทีมจากค่ายอื่นๆ ให้ความสนใจเจาะเข้าไปร่วมธุรกิจเป็นจำนวนมาก ซึ่งต้องรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ต่อมาคือค่าย Happy เอ็ม พี เอ็ม เรียกได้ว่า Happy สมชื่อ เพราะมีแม่ทีมใหญ่ระดับแถวหน้าของประเทศไทย จากค่ายอินเตอร์ ตัดสินใจหอบลูกจูงหลานเข้าไปร่วมชายคาบ้านแฮปปี้เป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับวงการขายตรงเมืองไทยเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการตัดสินใจย้ายค่ายแบบยกทีม นอกจากนี้ยังมีแม่ทีมจากค่ายต่างๆ ที่ให้ความสนใจ ที่ตอนนี้กำลังซุ่มฟอร์มทีม ลุยงานพื้นฐานกันแบบเงียบๆ รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ ต่อมาคือค่ายพาสโกของบอสใหญ่ อิทธิเดชแซงขุนทศ ที่เรียกได้ว่างานนี้แม่ทีมทั้งจากค่ายเล็กๆ ไปจนถึงค่ายใหญ่ๆ ที่มีไพร่พลในมือหลักร้อย หลักพันคน ตัดสินใจเข้ามาร่วมเซ็นชื่อ สมัครเข้าชายคาพาสโกเป็นที่เรียบร้อย ทำให้ออฟฟิศเก่าชั้นสี่ ด้านหลัง บนห้างอิมพีเรียลลาดพร้าว คับแคบไปถนัดตา ล่าสุด บอสอิทธิเดชตัดสินใจขยับขยายพื้นที่ ออฟฟิศใหม่ให้ใหญ่ขึ้น ด้วยการเนรมิตพื้นที่ชั้นสี่ด้านหน้า หลายร้อยตารางเมตร เพื่อรองรับสมาชิกเก่าและใหม่ แววๆมาว่าหลังหมดยุคโควิด สิบเก้า มีหมัดเด็ดมากระชากยอดขาย สะเทือนวงการขายตรงเมืองไทยอย่างแน่นอนครับ ต่อมาคือค่ายนายกรีนหรือ เอ็น วาย จี สองพันสิบห้า ค่ายขายตรงสัญชาติไทย ยักษ์ใหญ่ภูธรที่ใช้นโยบายตีป่าล้อมเมือง สร้างเครือข่ายรอบนอก ล่าสุดมีแม่ทีมของบริษัทน้ำเขียวยักษ์ใหญ่ที่เพิ่งประกาศปรับแผนการตลาดไป หลั่งไหลเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก แววๆมาว่า สิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จะเปิดตัวผู้นำระดับท็อปๆอย่างเป็นทางการ พร้อมกับเปิดตัวสินค้าใหม่ที่คาดว่าจะมากระชากยอดขายในปีนี้ด้วยครับ ปิดท้ายด้วยค่ายสุดท้าย คือค่ายการทิปเปอร์ ซึ่งค่ายนี้มีออฟฟิศอยู่แถวถนนศรีนครินทร์ โดยค่ายนี้มีแม่ทีมระดับท็อปๆที่เป็นมนุษย์เงินล้าน จากค่ายชื่อ เอ็ม เตรียมจะยกทีมมาร่วมชายคาแห่งนี้ ซึ่งตอนนี้กำลังฟอร์มทีมงานกันอยู่ คาดว่าจะมีผู้นำที่มีรายได้หลักล้านเข้ามาร่วมทีมเป็นจำนวนมาก คาดว่าไม่น่าจะเกินปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ น่าจะลงตัวและจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้ ซึ่งเชื่อว่าเมื่อเปิดตัวทีมงานกันแล้ว ทุกคนจะต้องร้องเฮ้ย เป็นไปได้ยังไง ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นใคร คอยติดตามกันเร็วๆนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดคอมเมนต์ใต้ล่าง ฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ